มาพบกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยอักษรรูนโบราณนะครับ จะหยิบรูนออกมาจำนวน สี่ ชิ้นด้วยกัน เพื่อที่จะพยากรณ์ในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพ รูนชิ้นที่หนึ่ง รูนชิ้นที่สอง อักษรรูนชิ้นที่สาม และอักษรรูนชิ้นที่สี่นะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องของหน้าที่การงานก่อนนะครับ ได้อักษรรูนวุนจู รูนแห่งความรุ่งโรจน์ความสะดวกสบาย สื่อถึงมิตรภาพ หน้าที่การงานจะมีความร่วมมือนะครับ จึงจะประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างๆที่ลงมือทำ มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ๆ มีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นสำหรับชาววันศุกร์ การงานอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นเป็นงานที่ดีมากๆ ได้งานตามที่มุ่งหวัง ตั้งใจอะไรไว้ มีโอกาสประสบผลสำเร็จ รอรับตำแหน่งใหม่ มีการเฉลิมฉลองตำแหน่งใหม่ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจ้านายให้ความไว้วางใจ มีโอกาสได้รับรางวัลจากที่ทำงาน ที่ทำงานมีความสามัคคีสนิทสนมกลมเกลียวกันดี เรียกว่าการงานมีความสุขนะครับในช่วงนี้ มาต่อกันที่ในเรื่องของการเงินได้อักษรรูนดากัตนะครับ อักษรรูนแห่งแสงสว่างแสงตะวันนะครับ การเงินกำลังจะมีทางออกที่ดี ถ้าเกิดใครนะครับที่เกิดวันศุกร์กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่กำลังจะมีทางออกอย่างแน่นอน จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วย ถ้ากำลังวางแผนจะกู้เงินให้เดินหน้าทำได้เลย มีโอกาสประสบผลสำเร็จ สามารถกู้เงินได้ตามต้องการ มีคนมาช่วยเหลือ ถ้าทวงหนี้ได้ก็จะได้เป็นงวดๆนะครับ ลูกหนี้จะใช้หนี้เป็นงวดๆ แต่ต้องวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ เพราะการเงินที่ได้มาจะไม่มีโชคลาภเข้ามา จะไม่ได้มาอย่างง่ายดาย จะไม่ได้มาแบบฟรีๆ มาต่อกันที่ความรัก ได้อักษรรูนเพอร์โท รูนแห่งปาฏิหาริย์โชคชะตา บ่งบอกไว้ว่าความรักของชาววันศุกร์นั้น หากคนที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสพบคู่ครองเข้าอย่างจัง พบคนถูกอกถูกใจได้พบกันในงานเลี้ยงสังสรรค์ ถ้ามีแฟนแล้วก็มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น สานสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มีโอกาสตั้งครรภ์ เรื่องของสุขภาพนะครับ ได้อักษรรูนเจอรา รูนแห่งฤดูกาลการเก็บเกี่ยว เมื่อรูนตัวนี้ปรากฏขึ้นในตำแหน่งของสุขภาพ ก็ให้ระมัดระวัง เกี่ยวกับระบบลำไส้ ระบบย่อยอาหาร และก็หน้าท้องนะครับ ครับนี่ก็คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีตลอดไป ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ